เราจะพามารู้จักกับเครื่องฟอกอากาศ Safe Breath นะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า e-filter ไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยน Filter เลยตลอดอายุการใช้งาน สามารถกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้มากกว่า 99% เลยครับ สามารถกำจัดไวรัสแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคต่างๆได้ ครับ เครื่องฟอกอากาศยังมีประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ รวมถึงกำจัดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารหนึ่งในสารก่อมะเร็งครับ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ประหยัดพลังงานครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเจ้าเครื่องฟอกอากาศ Safe Breath ตัวนี้กันนะครับ ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงทำไมถึงไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยน Filter เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ในส่วนประกอบของตัวเครื่องนะครับ จะมาพร้อมกับตัว อะแดปเตอร์ที่เป็น power supply ให้กับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญของตัวเครื่องนะครับ ก็คือ เจ้าตัวนี้ครับ Filter นะครับ ตัวนี้เป็น e-filter นะครับที่ ใช้แผ่นกรอง ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเจ้าแผ่นกรองแบบนี้เองนะครับ ที่จะสร้างไฟฟ้าสถิตนะครับ ในการดักจับฝุ่น นะครับ ในการดักจับฝุ่นแล้วก็เกาะฝุ่นไว้ในนี้ นะครับ ซึ่งตัวฟิลเตอร์ชุดนี้นะครับ เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดโดยการล้างน้ำได้ แล้วก็ประกอบ แผ่น positive ionizer กลับเข้าไป แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เครื่อง ครับ เท่านี้เองครับ การทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศ Safe Breath ครับผม ใครๆก็ทำได้ครับ